สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Mellotopup ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @Mellotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Mellotopup นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับสำหรับใครที่อยากดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับสามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับสตรีมกับทุกวันนะจ้าอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นการฝึกสเต็ปนักแข่ง 100 ตาของผมนะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะครับก่อนที่เข้าไปดูนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักประมาณ 2,000 ไลค์แล้วกันนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่ม EP 2 ครับเรามาเปลี่ยนชุดกันดีกว่าครับรอบนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นกล้ามทองครับเพราะว่าใส่แล้วมันดูทรงพลังดีนะตรงไหนวะ <laughs> มาต่อที่ตา 11 นะครับผมก็จะเลือกลงที่หอดูดาวนะเพราะว่าผมจะมาฝึกใช้ที่ดีดนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าจะมีคนลงกับเรานะผมก็เลยต้องหาปืนครับแล้วก็เจอเป็นซองครับแต่ซองเนี่ยมันยิงไกลไม่ได้ครับเราจะใช้เป็น100 เมตรไม่ได้เรื่องเหมือนคนที่ลงเขาจะหายครับไม่รู้ว่าเขากลัวเราหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะก็คนมันโหดอะครับน้องๆหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับผมอยากเป็นซูเปอร์แมนครับและในที่สุดครับผมก็เป็นซูเปอร์แมนได้ครับผมสามารถบินได้เลยครับผมมากับคาตานะคู่ใจครับคาตานะมีไว้ให้ฟันแต่หัวใจนั้นมีไว้ให้คุณขอบคุณครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอเคเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นเจ้าตัว M4 Up Level ครับซึ่งเพิ่งจะเป็นเลเวล1ครับผมต้องหาเหรียญเพิ่มครับหลังจากที่ผมฟาร์มหาเหรียญครับมันไม่มีครับผมก็เลยต้องไปฟาร์มที่อื่นครับแต่โดนศัตรูยิงกดด้านหลังมาครับก็เลยได้ดีดมาตรงโล่งๆแบบนี้ครับโอ้โหเกือบตุยคาที่ดีดครับผมก็เลยต้องมาตั้งหลักก่อนครับพันยาที่ต้นมะขามน้อยครับโอ้โหมันเล่นผมเกือบตายครับผมว่ามันตามผมมาแน่ฮะผมก็เลยจะดักครับและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับมันมีศัตรูด้านหน้าครับผมก็เลยเปิดไปด้วย M4 ครับแต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเนื่องจากมันมีตัวโดดมาใหม่ครับผมก็เลยตั้ง ice wall ปิดด้านหลังไว้ก่อนครับเลือกเล่นกับตัวด้านหน้าครับแล้วผมก็โดนระเบิดตุยฮะซึ่งมันคนละตี้ครับเพื่อนๆฮะอันนี้เป็นอีกตี้หนึ่งครับที่ดีดมาโอ้โหผมก็เลยกดปุ่ม subscribe ให้เขาไป1ดอกครับแล้วเขาก็ตุยฮะ <laughs> มาต่อที่ตา 12 ครับผมเลือกลงที่หอดูดาวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมจะซ้อมแบบจริงจังครับทุกคนครับที่ผมกดรายงานไปผมขอโทษนะครับมันไม่โดนแบนหรอกนะครับแต่อย่านาม่านะครับผมขอโทษจริงๆนะเกมนี้ผมเลือกเล่นเป็น XM8 แล้วก็ซองยาครับซึ่งมีศัตรูครับเพิ่งเข้าห้องน้ำตรงนี้เสร็จครับผมก็เลยว่าหวัดดีเพื่อนโอ้โหวัยรุ่นเข้าห้องน้ำเพิ่งเสร็จนะครับแล้วผมตัดสินใจดันด้วย ice wall เลยครับคือเกมนี้ต้องมาเลยครับทุกคนนะเกมเมื่อกี้ไม่ได้โชว์ครับตายตรงนี้เลยผมก็ดัน ice wall ไปฮะแล้วก็ปาดด้วยซองยาวครับแต่ศัตรูจุกอยู่ผมก็จุกมาแล้วก็ปาดไป2เม็ดแล้วก็แตกเลยฮะโอ้โหซองยาวมันแรงจริงๆฮะผมก็เลยซ้ำออกจากเกมไปฮะโอ้โหสวยจัดครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเพิ่งเกิดใหม่ฮะผมใช้รถสปอร์ตในการเดินเกมเพื่อหาคนครับแล้วผมก็ขี่รถผ่านป้อมครับผมก็เลยถามป้อมว่าเห็นคนไหมแต่ป้อมบอกกับผมว่าไม่รู้ครับไม่รู้อย่างเดียวเลยฮะผมก็เลยงงจัดเลยฮะ <laughs> ผมเดินมาประมาณ 1,900 ครับผมเจอศัตรูด้านหน้าครับผมตัดสินใจกระโดดไปฮะแต่เป้าไม่ล็อกหัวครับเพราะว่าศัตรูไม่อยู่นิ่งนั่นเองครับผมก็เลยเลือกที่จะดันศัตรูเลยนะครับเพราะว่าไม่น่าจะตึงสักเท่าไหร่ครับตัวนี้ฮะก็จูกมาข้างลงรถครับแต่ศัตรูไปนอน down กับพื้นครับผมก็เลยล้าไป1 kill ครับแล้วก็มีอีกตัวมาครับน่าจะมาจากโพชิโนะครับผมก็ยิงกดไปครับให้เจ็บๆครับแต่ศัตรูกลาง ice wall มาก่อนผมตัดสินใจที่จะดันครับด้วย ice wall ครับแล้วก็ปาดมาด้วยซองยาวครับแต่ยิงโดน ice wall เต็มๆครับแล้วก็จอ bug นิดนึงฮะแล้วก็ปาดไปอีก1ทีครับแล้วก็ down เป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เลยตัดสินใจซ้ำมันจากเกมไปเลยฮะ ถือว่าสวยจัดครับซองยาวกับ skin นี้นะเป็น skin ของนักแข่งที่ค่อนข้างจะชอบใช้กันนะครับผมกำลังขี่รถตามต้นครับผมก็เลยถามต้นว่าต้นต้นรถเป็นอะไรครับต้นไม่ตอบผมครับผมก็เลยตัดสินใจชนต้นเข้าให้ฮะและเมื่อชนรถไม่ล้มครับผมก็เลยยิงแม่งเลยฮะด้วยM8นะแล้วก็ down เรียบร้อยครับบอกแล้วต้นอย่าห้าวครับพอดีพี่มันแรงฮะก็ได้มาอีก1 kill ครับก็เหมือนจะเห็นศัตรูยิงกันครับตรงหอนาฬิกาครับผมก็เลยเปิดเข้าไปฮะระหว่างนี้ผมก็เลยตัดสินใจดันไปเลยครับศัตรูอยู่บนบ้านครับผมว่าจะเล็งหัวครับแต่ศัตรูไม่โผล่ครับผมก็เลยตัดสินใจดันด้วย ice wall ชาร์จไปเลยครับฝั่งซ้ายมีอีกตี้หนึ่งกำลังยิงกันอยู่ครับก่อนจะขึ้นบ้านครับผมก็เลยใช้ระเบิดสูตรในการเช็คบ้านไปก่อนครับเขาเรียกว่าเซตไฟนั่นเองครับพอผมปาไปปุ๊บครับศัตรูกดโคโน่ครับทำให้ระเบิดเนี่ยมันกระเด็นเข้ามาหาเราครับผมก็พันยาพันก่อให้เรียบร้อยก่อนครับผมมีระเบิดอีกก้อนครับผมก็หน่วงเวลาใหม่ครับประมาณ2วิผมก็ปาเลยครับซึ่งระเบิดลูกนี้ครับทำให้ศัตรู down ไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งฝั่งซ้ายกำลังยิงกันครับผมก็เลยไปแจมนิดนึงครับแล้วก็เปิดได้มา1 kill ครับและมีศัตรูกำลังวิ่งมาครับผมก็เลย scope ยิงไปครับตรงนี้ครับแล้วก็knock down มาได้อีกหนึ่งครับมีศัตรูแคมป์อยู่บนบ้านแม่มดครับผมก็เลยดันเข้าไปฮะแล้วก็หน่วงเวลาระเบิดสูตรเหมือนเดิมครับผมเพื่อเป็นการเซตไฟนั่นเองปาขึ้นไปครับศัตรูไม่ knock down ครับผมก็ชาร์จด้วยซองยางฮะยิงไปก็ไม่โดนครับแล้วก็กางโคโน่ยิงศัตรูไป3เมตรฮะแต่ศัตรูไม่ down ครับเปลี่ยนเป็นซองพกก็ไม่ down อีกครับแล้วก็M8ฮะก็ไม่ down อีกครับ โอ้โหโคตรถึกครับผมก็เลยปิด ice wall พันยาไว้ก่อนครับระหว่างที่พันครับเพื่อนเขามาซ้อนครับผมก็เลยต้องปิด ice wall พันยาแบบรัวๆบอกเลยว่า fight นี้หมด ice wall ไปเยอะมากครับพันยาเสร็จซ่อมเกราะเสร็จครับผมก็ออกจาก ice wall ฮะซึ่งจะจุกลงไปเล่นตรงเหลี่ยมบ้านนั่นเองครับศัตรูก็ตามมาครับผมก็ดักกระโดดครับปาดเข้าไปครับ knock down ได้สองครับแล้วเหมือนจะเหลืออีกตัวหนึ่งครับผมก็รีแม็กกระสุนลูกซองก่อนนะครับเผื่อเขาลงมาฮะผมก็ปาระเบิดแฟกเชสไปครับตรงนี้ฮะแต่ไม่ใช่ครับศัตรูอยู่อีกฟากของบ้านครับซึ่งอยู่ด้านล่างแล้วนะผมก็เล็งหัวครับแต่ศัตรูนั้นกำระเบิดครับเหมือนจะโยนใส่ผมครับผมก็เลยจะต้องซ้ำสองคนนี้ไปก่อนฮะระเบิดมาครับผมก็บล็อก ice wall ไปครับผมก็ซ้ำไปเลยนะครับสองคนนี้ต้องเอา kill ก่อนนะครับ kill สำคัญซ้ำ kill เสร็จครับผมก็ตัดสินใจดันเขาไปเลยครับไม่หวั่นไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นฮะ และศัตรูจุกมาฝั่งซ้ายครับผมก็เลยกระโดดปาดไปครับ2เม็ดแต่ไม่ knock down ครับก็เปลี่ยนเป็นซองโพกครับแล้วก็ knock down มาได้อีกหนึ่งฮะแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยฮะเดินมาได้สักพักครับมีคนยิงกันอีกแล้วครับจังหวะนี้มันต้องลอยฮะซึ่งมีศัตรูอยู่ด้านล่างครับผมว่าจะลอยฮะแล้วก็เปิดไปฮะซึ่ง damage มันเป็น damage เหลืองครับแต่พอซ้ำครับมันเป็นยิงหัวครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทุกคนว่ามันเป็นเพราะ bug หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับด้านล่างยิงกดมาครับเกือบตายครับดีนะที่ตั้ง ice wall ทันนะ โอเคครับผมก็ตัดสินใจดันเขาไปเลยครับ ระหว่างที่ผมจู้ครับผมเห็นคนด้านใน ice wall ครับที่แบบว่านอน down อยู่ครับผมก็เลยจะมาซ้ำเอา kill ฮะก็ล้านมาได้อีก1 kill ครับตอนนี้13 kill แล้วครับคือเกมนี้โคตรมาจัดอ่ะทุกคนผมก็เลยจุกไปเล่นฝั่งบ้านสลิงก่อนครับเพื่อดักเขานั่นเองนะแล้วเหมือนจะมีคนดักด้านหน้าผมครับผมก็เลยตั้ง ice wall ไปครับตรงนี้ครับแล้วก็ปาดด้วย XM8 ครับเข้าหัวไปครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1ฮะแล้วเหมือนเพื่อนเขาจะมาซ้อนครับผมก็เลยตัดสินใจซ้ำตัวนี้ไปก่อนนะและด้านล่างมาครับผมก็ยิงกดไปอีกครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้2ครับตรงนี้แล้วก็ซ้ำจากเกมไปเลยครับโอ้โหยิงหัวครับแต่ damage เหลืองผมงงมากเลยมัน bug หรือเปล่าวะตอนนี้คนเหลือ5คนครับด้านบนยิง Barrett มาครับผมก็เลยกระโดดยิงหัวไปครับแต่ไม่โดนนะรู้สึกว่าจะโดนตัวนะด้านล่างมีคนบวกกันครับผมก็เลยดันชาร์จไปเลยครับผม และตั้ง ice wall ลนไปหน่อยครับก็เลยปาดด้วยซองยาวไปฮะแล้วก็กางโคโน่ปาดอีกทีครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Uzi ครับปาดไปครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1ฮะไม่น็อกดาวน์อันนี้ตายเลยนะแล้วก็ตั้ง ice wall ครับแต่ด้านบนเป็น Barrett ครับเขาก็เลยจ่อผมครับผมก็ตั้ง ice wall อีกครับและ ice wall ผมเหมือนจะหมดครับและเป็น Barrett 2คนด้วยครับความชิบหายมันอยู่ตรงนี้แหละครับผมโดนกดหน้าหลังครับและเหมือนความหวังจะสิ้นหวังจริงๆครับไม่น่าจะได้ที่1ครับผมก็เลยกระโดดยิงไปครับและน็อกดาวน์ได้อีก1อะฝั่งนี้ก็มีครับเป็นปืน Barrett ด้วยครับแล้วก็เรียบร้อยครับเจอ Barrett ยิงไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นฝั่งเขาที่ชนะไปฮะมาต่อที่ตา 13 ครับแล้วเหมือนจะมีคนมาชุดที่เกาะแก้วครับผมก็เลยเปิดไปครับตรงนี้ฮะเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นปืน AC80 นะว่าจะงัดหัวแบบนักแข่งครับแต่งัดไม่โดนครับเขินเลยครับช็อตนี้ฮะโอ้โหอายเลยอ่ะยิงกันได้ไงวะ ผมก็เลยดันเข้าไปครับด้วย UMP ครับว่าจะเล่นปืนลูดนะช่วงนี้ศัตรูเข้าหลังครับผมก็เลยปาดไปตรงนี้ครับแล้วก็ตายเลยครับน่าจะเป็นตี้แบบว่าเหลือคนเดียวครับจะมาชุบเพื่อนนะเดินเกมมาที่โพชิโนะครับแล้วเหมือนคนจะใส่กันด้านหน้าครับผมก็เลยขอแจมเลยแล้วกันครับช็อตนี้ฮะปาดไปด้วย UMP ครับแต่ศัตรูไม่ down อะแล้วก็ down เป็นที่เรียบร้อยครับแต่อีกคนครับกลางโคโน่ครับผมก็เลยซ้ำตัวนี้ออกไปก่อนนะแล้วก็จะดันชาร์จอีกตัวไปครับซึ่งเขาเล่น snipe ครับหวานหมูครับผมก็เลยเอา Uzi ลากหัวไปเลยครับและโดนด้านหลังยิงกดมาครับผมก็ตั้ง ice wall ไปครับและจะปาดด้วย AC80 ครับแต่โดนศัตรูเปิดหัวมาผมแตกเลยครับตรงนี้จบไปเลยครับสำหรับตาที่ 13 ของเราอะตุยเฉยมาต่อที่ตา 14 ครับผมเลือกลงที่วงฟ้าที่อู่เรือครับและเจอศัตรูด้านหน้าครับผมก็เลยเปิดเข้าไปครับตรงนี้แต่ศัตรูกลาง ice wall มาครับผมก็เลยเดินแบบนี้ครับเพื่อจะวัดหัวครับถ้าศัตรูโผล่มาผมจะเปิดหัวนั่นเองนะและเมื่อศัตรูจะโผล่มาครับผมก็เลยเปิดเข้าไปครับแต่ไม่โดนหัวครับผมก็เลยต้อง snap จ่อ ice wall ไปครับตรงนี้ครับเพื่อให้ ice wall พังนั่นเองนะและ ice wall ก็ใกล้จะพังครับแล้วก็พังเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เลยเปิดศัตรูไปครับแต่ศัตรูไม่น็อกดาวน์ครับผมก็เลยตั้งหลักไปถอยก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีของอะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับเจอศัตรูด้านหน้าครับโอ้โหและยิงไม่ตายครับแล้วเขามีโคโน่ครับผมก็เลยจุกเข้าคอนเทนเนอร์ก่อนครับและศัตรูกลาง ice wall มาครับผมต้องชาร์จเลยครับตรงนี้แล้วก็ปาดไปครับและยิงไม่โดนครับเหมือนจะค้างแล้วก็ไม่รู้ครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้หนึ่งครับที่ผมมาวงฟ้าไม่ใช่อะไรนะครับผมจะมาเล่น Barrett นั่นเองอะแล้วเราก็ได้ AW ครับผมก็ขอฟาร์มหา Barrett ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมฟาร์มได้ Barrett แล้วก็ AW คู่เลยนะครับและเจอศัตรูด้านหน้าครับผมก็เลยเปิดเข้าไปครับและโดนเม็ดหนึ่งครับผมตัดสินใจที่จะดันศัตรูคนนี้เลยครับเพราะว่าเขาเจ็บมากๆครับและขึ้นไปครับผมโดนกับดักระเบิดเต็มๆครับผมจำเป็นต้องกางโคโน่ครับไม่งั้นผมตายแน่นอนครับผมก็ยืนพันยาไว้ก่อนครับ และศัตรูโผล่มาครับผมก็เลยเปิดน็อกดาวน์นี่หนึ่งครับผมก็ตัดสินใจซ้ำจากเกมไปเลยครับตัวนี้ โอ้โหว่าจะมัง Barrett คู่ไอตัวเดิมนี่หว่า ไม่เนียนเลยนะพ่อหนุ่มเป้งเรียบร้อย หลังจากที่ผมฟาร์มวงฟ้าเสร็จครับผมก็มาฟาร์มเขตบีมาต่อนะเพราะว่ายาผมน้อยมากครับผมแล้วก็เจอคนตรงบ้าน L ครับผมก็เลยเปิดไปอะแล้วก็น็อกดาวน์ได้1อะแล้วก็ปืนระเบิดไปอีกดอกครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้2ครับตรงนี้ครับโคตรสวยอะแล้วผมก็ต้องไปซ้ำเก็บ kill จากเขาครับแล้วเหมือนจะมีคนบวกกันด้านบนเนี้ยโอ้โหและกำลังใส่กันเลยครับตรงนี้ต้องหลอยเลยครับช็อตนี้ครับผมก็เลยเปิด snipe เข้าไปครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1อะแล้วเพื่อนเขาเหมือนจะมาซ้อนครับแต่ผมยิงไม่โดนฮะแล้วก็เลยว่าจะจ่อรถครับแต่เขากาง ice wall ไวมากครับผมก็จ่อครับจ่อไปเรื่อยๆครับแต่ด้านบนครับยิงผมมาครับเป็นด้านบนฝั่งนี้นะผมก็เลยเล็งเข้าไปอะโอ้โหโดนลุมหลายทางนะครับผมต้องพันยาก่อนครับเพราะว่าโดนลุมนั่นเองนะ แต่ศัตรูครับมีเยอะครับและอีกตัวดันเข้ามาเลยครับแล้วไม่มีเวลาพันยาครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามียาโดบครับผมก็เลยยิงกดไปครับตรงนี้โอ้โหและโดนหัวเม็ดเดียวแตกเลยครับด้วย UMP อะ จบไปเลยครับสำหรับตาที่14ของเราอะตาที่15ครับผมเลือกลงที่หอนาฬิกาครับหวังว่าจะเดือดครับแต่ก็มีคนอยู่ครับนี่ครับเขาเดินมาครับผมก็เลยเปิดน็อกดาวน์ไปได้1อะเกมนี้นะผมเล่นเป็น AW นะครับเหมือนเดิมนะเพราะว่าไปเปิดกล่องเหลืองแล้วเจอ AW อะก็ถือว่าสวยเลยครับเพราะว่าผมกำลังฝึก snipe แบบ4นิ้วนะครับในช่วงตอนนี้และมีตัวด้านบนครับแล้วเหมือนจะเห็นแล้วแล้วเขากระโดดลงมาเมื่อกี้ครับผมก็เลยปาดเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1ครับผมแล้วก็เลือกที่จะซ้ำไปเลยอะแต่ซ้ำไม่โดนฮะต้องบอกเลยว่าเป็น snipe 4นิ้วนะกำลังฝึกเลยครับช่วงนี้ฮะ แล้วก็เปิดตาล่ามาครับเจอเป็น AW ครับก็เลยได้ AW คู่เลยครับทุกคนฮะหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับผมก็เดินเกมมาที่โพชิโนครับเพื่อหาคนนั่นเองครับแล้วเหมือนจะเจอคนอยู่บ้านโรงพยาบาลครับผมก็เลยซูม scope เปิดเข้าไปครับแต่ศัตรูเขากระโดดครับผมก็เลยเปิดไปโดนเม็ดนึงครับแล้วเขาแปลงร่างเป็นลิงครับทำให้ผมเนี่ยยิงไม่โดนฮะแล้วก็พยายามเล็งครับแต่เขาหมอบครับและเพื่อนเขาเหมือนจะมาชาร์จผมครับผมจำเป็นต้องถอยไปบ้าน2ชั้นก่อนครับเพื่อไปตั้งหลักครับระหว่างที่ผมกระโดดเข้าไปครับหนีไม่ทันครับโดนซองควงปาดมาแตกเลยครับก็จบไปเลยครับสำหรับเกมที่15ครับตายไวมากครับมาต่อที่ตา16ครับผมเลือกโดดที่หอนาฬิกาครับเพราะว่าผมจะมาซ้อนเดินเกมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็พลาดไปนะแล้วก็มาเจอ AK ครับผมก็เลยเล่น AK ครับและได้ยินเสียงคนข้างๆครับและใช่จริงๆด้วยครับผมก็เลยเปิดเขาไปนะแต่เขากางโคโน่มาครับทำให้ผมยิงไม่โดนครับและเหมือนจะมีศัตรูอีกคนด้านบนครับผมยิงไปอะแต่ไม่ได้ครับก็เลยต้องกระโดดยิงอะและเข้าหัวพอดีครับเลยทำให้อีกคนหนีดาวครับก็เลยตัดสินใจชาร์จไปเลยครับกำลังจะซ้ำอีกคนครับแต่เพื่อนเขานี่ยิงช่วยมาครับผมจำเป็นต้องกางโคโน่ครับเลยวิ่งช้าเลยครับตอนแรกว่าจะวิ่งช้าครับแต่มันวิ่งไม่ได้ครับเหลี่ยมเขาดีกว่าครับผมก็เลยถอยมาตั้งหลักก่อนครับแล้วก็ซ้ำตัวเมื่อกี้ไปครับแล้วก็ได้มา1 kill ครับผมก็เลยวิ่งจูเข้าบ้านครับเพราะว่าเขาเรียกเพื่อนมา2คนเลยฮะจังหวะนี้ผมก็ดักอยู่นะแต่เขาขึ้นมาครับผมก็เลยหลบเหลี่ยมครับและโดนเปิดมาโคตรเจ็บครับผมก็เลย snap ยิงไปก่อนครับและรอศัตรูมาครับก็เลยเปิดไปน็อกดาวน์ได้1อะโอ้โหโคตรสวยอะ และอีกตัวกำลังขึ้นมาครับแล้วมาจ้าเอด้านหลังครับผมก็เลยเปิดไปอะแล้วก็เก็บหมดตี้ครับถือว่าสวยจัดๆฮะดีนะครับที่ skill ฮายาโตะทำงานครับระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมก็เดินเกมมาที่โพชินกเหมือนเดิมครับและเจอคนด้านหน้าครับผมก็เลยเปิดเข้าไปครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1อะกำลังจะวิ่งชาร์จต่อครับและเหมือนได้ยินเสียงเพื่อนเขาอยู่บ้าน2ชั้นอะผมก็เลยรอเปิดครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้2ครับโอ้โหเปิดหัวโคตรสวยครับ เกมนี้ผมเล่นเป็น AK นะครับแล้วก็ MP40 นะครับเพราะว่าผมจะหัดลากหัวนั่นเองนะครับผมและมีคนชุบกันที่โรงไฟฟ้าครับผมก็เลยไปเปิดเขาครับชุบใกล้เสร็จแล้วด้วยฮะโอ้โหไม่ down ครับและชุบเพื่อนเสร็จจนได้ครับแล้วก็ down ที่1ครับผมก็เลยลงไปซ้ำเขาอะและมีคนด้านหน้าครับผมก็เลย scope เปิดไปครับตรงนี้ครับแต่เขาตั้ง ice wall มาก่อนครับผมก็เลยซ้ำตัวนี้ไปก่อนครับเผื่อเขาล้าครับช็อตนี้ผมก็เลยตัดสินใจดันเขาไปเลยครับแล้วก็ใช้ระเบิดสูตรในการ set ไฟไปก่อนครับตรงนี้ประมาณ2วิผมก็ปาเลยครับแล้วก็ทำให้ศัตรูน็อกดาวน์ไปครับผมก็ไปซ้ำเขาก่อนเลยนะเพื่อเอา kill นั่นเองครับ แล้วก็ได้มาทั้งหมด8 kill ครับหลังจากที่ผมฟาร์มของเสร็จครับและเหมือนเพื่อนเขาจะมาช่วยฮะโอ้โหและตรงนั้นครับเป็น ice wall เหลืองอะเปิดผมมาโคตรเจ็บครับหัวเกือบแตกครับทุกคนฮะ ตึงจริงๆครับคนนี้ตอนนี้ผมก็ยืนล่อให้ศัตรูเปิดนะครับเพื่อเปิดหัวเขานั่นเองฮะพอเขาผมมาผมก็เปิดหัวเลยครับและโดนครับจังหวะนี้ต้องดันเลยครับเพราะว่าผมไม่เหลือยาเลยครับผมจำเป็นที่จะต้องดันเขาครับเพื่อเก็บยาจากเขานั่นเองฮะผมก็ปาระเบิด set ไฟไปครับแต่ศัตรูดันมาครับผมก็เลยต้องเข้าชาร์จครับด้วย MP ครับผมและปาดเข้าไปตรงนี้แล้วไม่โดนครับผมก็จูงมา1ดอกครับแล้วก็ยังไม่โดนครับแล้วก็โดนหัวไป1เม็ดครับผมก็เลยตั้ง ice wall เข้าไปฮะแล้วก็สูตร MP re-mag ครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น Uzi ครับและ Uzi ก็ re-mag อีกแล้วก็เปลี่ยนเป็น AK ครับปาดมาตรงนี้ครับและช็อตนี้ครับผมลนเนี่ยผมก็เลยพลาดเนี่ยแล้วก็โดนซ้ำศพไป1ดอกครับแล้วก็จบไปเลยครับสำหรับเกมที่16ของเราฮะมาต่อกันที่ตา17กันครับผมเลือกโดดที่ลง4ครับระหว่างที่ผมฟาร์มครับผมเห็นคนยิงกันครับผมก็ได้ไปแจมนิดนึงครับเดินมาสักพักครับเจอคนด้านล่างครับว่าจะเล็งหัวครับแต่เปิดไปโดนตัวเต็มๆครับทุกคนฮะโคตรเขินเลยครับช็อตนี้ฮะแล้วก็ว่าจะไปเก็บตัวด้านบนครับเพราะว่าเห็นเขายิงมาครับแต่มีตัวด้านล่างยิงกันอีกครับตรงนี้ฮะ ก็รอหลอยฮะและกำลังมองหาคนฮะและเปิดไปเป้าไม่รอครับผมก็เลยเก็บตัวด้านบนไปก่อนครับตรงนี้ฮะ แล้วก็เลยเปิดน็อกดาวน์มาได้1ฮะแล้วก็มีตัวด้านล่างครับตอนแรกเป้าไม่รอครับก็เล็งใหม่ฮะแล้วก็น็อกดาวน์ได้2ครับ แล้วก็อีกตัวครับตรงนี้ฮะน็อกดาวน์ได้3ครับแล้วผมโดนตัวด้านล่างยิงกดมาครับแล้วก็ตุยฮะโอ้โหเมื่อกี้สะบัดจอไม่ทันอ่ะทุกคนลนอ่ะจบจัดเลยครับตาที่17ของเรานะมาต่อที่ตา18กันครับเกมนี้เนี่ยผมกลับบ้านเกิดเมืองนอนครับก็คือพีคนั่นเองครับระหว่างฟาร์มมาครับผมก็เจอตัวกระโดดมาและเขาแปลงร่างเป็นลิงครับทำให้ผมยิงไม่ได้ครับผมก็เลยกางโคโน่สวนไปครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้1อ่ะน่าจะมาตัวเดียวครับผมก็เลยขึ้นไปซ้ำก่อนครับเพื่อเก็บตาล่านั่นเองครับหลังจากที่ฟาร์มเสร็จครับผมก็ขี่รถล่าคนเหมือนเดิมฮะแล้วก็เจอตัวด้านล่างครับก็เลยจอดรถไว้ตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งชาร์จเลยครับและเล็งหัวไปครับตรงนี้ฮะว่าจะเล่นแบบ C4 ครับและเปิดไปฮะโดนหัวไป1ดอกครับและเขาก็ยิงหัวผมคืนเหมือนกันครับตุยเลยครับทุกคนนะ โอ้โหจบไวมากครับตาที่18ของเราอะมาต่อที่ตา19ครับผมเลือกโดดที่ลง4ครับและลงมาเหมือนจะมีคนครับผมก็เลยต้องรีบวิ่งหาปืนเนี่ยแล้วก็ได้ปืนมา1บอกครับผมก็เลยเปิดน็อกดาวน์ได้1อะแล้วก็มาเปิดน็อกดาวน์ได้2ครับและเพื่อนเขาเหมือนจะถอยอะผมเปิดไปครับแต่เป้าไม่ล็อกครับเพราะว่าเขาถอยเลยครับก็เลยจูเข้าฝั่งซ้ายแทนครับผมและเขาเปิดมาครับผมจำเป็นต้องการโคโน่ครับแล้วก็เปิดไปน็อกดาวน์ได้3ครับตรงนี้ครับผมก็เลยซ้ำเอาตาล่าไปก่อนฮะแล้วก็มาซ้ำตัวนี้กันต่อฮะแล้วเหมือนเพื่อนอีกคนเขาครับเหมือนจะชุบกันทันเงี้ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยซ้ำ kill ไม่ได้ครับทุกคนเนี้ยระหว่างนี้นะผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ครับผมได้ยินเสียงคนมาชาร์จครับผมก็เลยจุกมาก่อนนะและเจอยิงจริงครับอยู่หลังรถครับผมก็เปิดไปครับแต่จังหวะนี้ผมกระโดดครับพลาดครับทุกคนฮะตุยเลยฮะ จบเลยครับเกมที่19ของเราครับโดนเต้นอีกแล้วฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับมาต่อที่ตา 20 ครับผมโดดลง4เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมจะมาแก้มือนะเพราะว่าโดดลง4ทีไรมันไม่ได้เดินเกมเลยนะครับเกมนี้ผมก็เลยจะมาแก้มือนะได้เจอคนด้านหน้าครับผมก็เลยเปิดไฟครับแล้วก็น็อกดาวน์ได้หนึ่งอะแล้วเพื่อนเขาเหมือนจะเก็บของอยู่ครับแต่ผมยิงไม่โดนนะผมต้องจุกไปก่อนครับตรงนี้และได้ทอมสันกับเจ้าตัว UMP ครับว่าจะมาซ้ำตัวนี้แต่เพื่อนเขายิงกดด้านบนครับผมก็รอเลงครับผมกลางโคโน่มาแต่โดนลุมกดหลายทางครับไม่มีทางเลือกครับผมต้องชาร์จตัวนี้ก่อนครับผมก็ยิงไม่โดนอะไรสักทีครับแล้วเขาแปลงร่างเป็นลิงอะหลังเข้าครับและเรียบร้อยครับจบไปเลยครับเกมที่20อะ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับอุ้มเมอร์ครับไม่ควรที่จะเดินเลยฝั่งลงสีนะ EP หน้าผมจะมาแก้มือนะครับทุกคนฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฝึกสเต็ปนักแข่ง EP ที่ 2 ของเรานะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคลิปนี้ใช้เวลาตัดไปประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับทุกคนนะโอ้โหเหนื่อยจัดนะและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย